ฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แนวนี้เลยอะแนวดูแบบเข้าสังคม แนวแต่งตัวเก่ง แนวแฟชั่น แนวอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันขึ้นคู่กันเหมือนในคลิปสั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถเยอะ ผสมผสานอะไรเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะแบบว่าทำให้เกิดงานเกิด connection อะไรประมาณนั้น ทีเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ แตงกวาว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคุณกับเขาต่างมีเรื่องราวภายในใจซึ่งกันและกัน นั่นแหละ แต่ว่าอาจจะมันเหมือนกับยังมีอะไรที่รู้สึกต้องระวังอะเนาะ มีอะไรที่ต้องระวังเห็นไหม มีกับระเบิดอะต้องระวังอะระวังว่าจะเดินจะอะไรยังไง มันมีการกลัวคนในสังคมจะตัดสินด้วยเนี่ย กลัวเพื่อนล้ออะไรแบบนี้นะคะ กลัวรู้สึกว่าอยู่บนความประมาทไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะ